อ่ะมีใครมา อ๋อพี่อ้อย อ๋อพี่อ้อยนี่เอง สวัสดีครับพี่ลินครับ สวัสดีครับพี่อ้อยครับผม
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับพี่ตาย
ไม่แสดงตัว
ครับผม
พระเนตร ไม่แสดงตัวแต่จะไปในนามของกลุ่มเรา
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่อ้อยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เผอิญมาเจอท่านแล้วเดี๋ยวโทรคุยกันแล้วกลับไปคุยกัน
เดี๋ยวกลับ ไป เดี๋ยวกลับไป พี่จุ๋
อ่ะ
มรออยู่ที่ศูนย์
พี่อ้อยที่บริจาคมรดกให้กับพ่อพายนี่เอง เดินทางมา
ท่านด็อกเตอร์นี่ขอได้นำ
พี่จุ๋มรออยู่ที่ศูนย์นี่หนูกลับไปแป๊บหนึ่ง
ดรทัศลิน บุคคลสำคัญจะแทนทุกอย่างที่เมืองไทยเพราะนี่จะต้องกลับไปลุยต่อที่ต่างประเทศแต่จะส่งพลังมาให้โดยผ่านคุณนี้แล้วก็คุณ
ค่ะ
นี่เหมอสวัสดีครับ
หน่อย
สวัสดีครับ
อืม
แม่อ้อยนี่แหละค่ะพ่อเนี่ยที่จะบวชให้พ่อพาย
โอ้ จะมาขอเป็นประธานลูกในงานที่จะบวชนะคะ
ใช่ยินดีครับยินดีขอบคุณมากครับ
พี่อ้อยขาไปกราบหลวง
ตอนนี้กำลังเตรียมงานได้บางส่วนแล้วครับยกลำโพงมาแล้วเนาะ
ไปกราบหลวงพี่ต้อย
ดู ดู
ท่านดร
มะนาวไปแล้วเลย
ซ้อมก่อนใช่ไหมคะ
จะบวชคือคุณอาจะบวชใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
บวชให้พ่อพาย
อนุโมทนาด้วยค่ะ
จะบวช
อยากให้บวชพ่อ คือมันยังไงอ่ะ
ป๋า
นึกอยู่ตั้งหลายครั้งแล้วตั้งแต่ไปเจอพ่อละอยากทำ
ที่นี่บวชง่ายสึกยากนะป๋าคิดดูดีๆนะ
แล้วพอพ่อไม่สบายไข่บวมพ่อก็เลยอยากให้หาย
นี่ไง
นี่เราถึงแนะนำ
นี่ไง
หล
ก็นี่ไง
วงพี่ต้อย9 วันนะตอนนี้9 ปีแล้ว
สงสัยเป็นงั้นแหละ
นี่คุณแอบมาอยู่ตรงนี้นี่เองใช่แล้วว่าเอ๊ะคุณมานะหายไปไหนซื้อของมาเพียบเลยอดเลย
ใช่ ครับ ว่าพอดีไปบริจาคน้ำหลวงพี่ต้อยเอาน้ำไปบริจาคให้กับเจ้าที่ป่าไม้
สาธุค่ะแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวออกพาไปเลี้ยงกัน
ได้ครับผม
ไม่ใช่เลี้ยงธรรมดานะคะประชุมค่ะ
ประชุม
โอเค
บังคับประชุม
ครับเชิญครับไปหาหลวงพี่ต้อยครับผม
ทำคุยเลยครับ
อ่ะครับ
ไม่ค่ะตามหน้าค่ะตามหน้า
นี่ครับพี่อ้อยมาครับ นะคนที่ มอบมรดกให้กับพ่อพาย50 กว่าล้านเนาะ มูลค่านะครับถือว่าโอ้โห นะครับวันนี้
พี่อ้อยนั่งนี่ค่ะ
เข้าเลย
ค่ะ
อาจารย์นั่งข้างหน้าเลยค่ะนั่งข้างหน้า
จ้าเจริญพรจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ
นั่งข้างหน้าเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะนั่งเก้าอี้เลยค่ะ ไม่ค่ะ
นี่ครับหลวงพี่ต้อยพี่อ้อยที่ว่า ยกมรดกให้พ่อพาย
จ้าอนุโมทนาสาธุจ้าสาธุสาธุจ้า
ก็คุกเข่ากราบพระ
ป้าก็กราบพระ
สังรักษาธรรมรักษาสังฆังรักษาจ้า
พระไปสองลูก
สองลูกขอ
พี่อ้อย
เตียนะเด้ครับ
จะมีลูกพ่อพายแล้วก็ได้น้ำเนี่ยค่ะ
เตีย
ไหนคุณปลาไปแล้ว
น้ำ
ล้างยังล้างใส่จานยัง
อ๋อละเตรียมมาแล้วค่ะ
ละ
เตรียม
เอาในกระป๋อง
เตรียมลูกเล็กไว้เดี๋ยวเอามา
เอาในกระปุกมาชิมก่อน
นี่ครับบรรยากาศ
ชิมก่อน อันนั้นมันอันนี้ของ
ขอบคุณมากค่ะจะไม่เข้าในก็ได้มาเอาน้ำมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
พี่อ้อยกับพี่ลินเนาะ
หลังรถ
วันนี้เดินทางมาที่วัดคลองเดื่อนะครับเราก็ต้อนรับนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาน้ำโยมคณะของโยมเองก็ เริ่มต้นจากโยมเป็นไลออนสากล
อ๋อ
ทำงานกับไลออนคลับ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็เลยได้ทำงานกับท่านดร.สุเมธ
อ๋อ
ทำงานถวายสมเด็จ
มีของดี
อ๋ออันนี้
ย่า
ป่า
อ๋ออันนี้พุทร
จ้าจ้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ
า เมื่อกี้
จ้า
พระเทพรัตน์
ตกใจนึกว่า
มาตลอดนานกว่า
จ้า
มะขาม
40 ปี
โอ้จ้าโอ้อนุโมทนาสาธุจ้ะ
เจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ งานทำตั้งแต่ตอนดร.พัสลินเป็นเด็กๆตอนนี้แกโต
เออ
หาไม่เจอ
ขึ้นแล้วก็เลยบนให้แก
หาไม่เจอจริง
อ๋อจ้ะ
ให้แกได้เป็นประธานโครงการพิทักษ์พระพุทธศาสนาตามแนวชายแดน
ฮะ
อ้าวลูกเล็ก
มะขามป้อม
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
กรอบ กรอบหมดเลย หวานมากฉ่ำเลยอะไหม
สาธุจ้ะ
ทีนี้โยมก็ได้รอดชีวิตจากนิมิตว่าตอนนั้นรถคว่ำ
ลูกใหญ่มันแข็งอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วโยมน่ะตายไปแล้ว
จ้ะ
แล้วพอตื่นขึ้นมา
เป็นไงครับโอ้โหสุดยอดอ่ะเนี่ยผลไม้ไทยเรา
ก็ได้นิมิตของท่าน
บ้านเรา
พญา ปราบหงสาลากจนตายังไม่ลืมแต่ตะโกนว่าช้างลากช้างลากจนพรรคพวกรู้ว่าเรายังไม่ตาย
มาเลยครับทานเลย
เออเออเออ
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าถูกปลุกขึ้นมาจากความตาย
จ้ะ
เพราะตอนนั้นก็มีคนทำนายว่าโยมจะต้อง
จ่ายนะ
สิ้นอายุขัยตอน60 แล้วตอนนั้นก็60พอดี
ขอบคุณค่ะพี่
ก็เลยแต่พอ
นั่ง
กรอบ
ฟื้นขึ้น
ตรงนี้ก็ได้
กรอบหวานนะ
มาบอกเอ๊ะชีวิตเรามันมีมากเกินกว่าที่
จาน
เจ๊ไปไหน
เขาลิมิตแล้วนะ
ไม่รู้ไม่หมด
ก็จะขออุทิศชีวิตที่เหลือเนี่ยเพื่อที่จะดูแลแล้วก็
เอาน้ำไปให้เขา
ตอบแทนพระคุณช้างแต่ไม่ได้รู้จักคุณธนบดีเลย
อ๋อจ้ะ
แต่เพราะว่าเราก็เลย
มีมะขามป้อมมาถวายอะค่ะ
ถูกดึงเข้ามาแต่รู้ว่าคุณ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าเราจะล้างแล้วก็ใส่จาน
ธนบดีเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในอันตรายเขาจะต้องไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแม้แต่เรา
ไม่ต้องล้าง เพราะว่า มันมีชีสตั้งแต่ซื้อมา
ก็เลยพยายามติดต่อคนข้างๆเขาก็เลยมาเจอกับ
มะขามป้อมป่า
ผู้จัดการหนึ่ง ก็เลยได้คุยกัน
แต่อันนี้เป็นมะขามป้อมเปรี้ยว
แล้วก็เลยได้เรียนให้คุณหนึ่งทราบแล้วก็รู้ถึงปัญหาของคุณธนบดี
ลูกใหญ่อ๋อ
ก็เลยเผอิญตอนนั้นโยมเกษียณแล้ว
จ้ะ
ทางรัฐบาลเดนมาร์กต้องการให้โยมทำพินัยกรรม
อ
แล้วโยมก็พยายามเลือกทำพินัยกรรมให้กับหลายคนแล้วไม่สำเร็จ
ืม จ้ะ
แต่พอตัดสินใจว่าขอทำพินัยกรรมให้กับทางช้างเนี่ย สำเร็จเลย โยมก็เลยค่ะทำพินัยกรรมสำหรับตัวเองแต่คนบางคนก็บอกว่า แต่เขาได้ตอนคุณตายแล้วนะไม่ใช่เช่นนั้นหรอกเพราะขณะนี้โยมก็ยังทำงานอยู่แม้เป็นผู้เกษียณแล้วแต่ยังคงทำงานเป็นข้าราชการอยู่ ก็ยังคงมีภาวะที่ยังช่วยเรื่อง เงินทองที่จะเอามาจอยกัน ในงานนี้ได้บ้างเจ้าค่ะ
จ้ะ
ก็เลยพอดีมาเจอคุณเขาผู้ซึ่งเป็นกำลังงานคือมดงาน เนี่ยเป็นมดงานแต่เราจะเป็นกำลังของสติปัญญาแล้วก็
จ้ะ
power อื่นๆที่เรามีเพื่อเข้ามาช่วยจูนกัน
จริงไม่อยากไปไหน
นะเจ้าค่ะ ก็เลยมากราบเรียนพระเดชพระคุณทราบได้ยินว่า
เพราะน่าจะบวช
ทางท่านจะบวช
ใช่
จะมาเป็นเจ้าภาพบวช
นะคะที
ก็เลยพามากราบ
นี้โยมไม่ได้มา แต่ไม่ทราบว่าท่านดรจะมาได้ไหมหรือยังไง
โอ้จ้า
แต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวโยม
หนูมาเป็นตัวแทนได้
ค่ะนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะ
ไม่ได้เสมอ
ค่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวเอาผ้าไตรมา
ก็จะ วันที่เท่าไหร่คะ
เอาไหนอ่ะพ่อ
ที่ ที่หลวงปู่บอกวันที่เท่าไหร่นะ 26 27
หลวงปู่บอกหลวงปู่ใหญ่บอกว่าไง
ครับ
วัน
มาได้
25 26 27
ตอนนั้น
เรียกเอา
ธันวา
ธันวา
วันไหน
เลือกเอา
คืออย่างนี้เจ้าค่ะโยมมีงานสำคัญที่จะไปฟื้นฟูประเพณีกวนข้าวทิพย์พทุปยาตพระโยมชื่อสุชาดา
อ๋อ
แล้ว ข้าวมัทุปยาตเนี้ย
ใช่
ตระกูลนี้เขาทำไว้แล้ว
ครับ ใช่ครับประหยัดใช่ไหม
โยมก็จะไปกาแฟขึ้นเมื่อประมาณ
อ๋ออ๋อ
30-40 ปีที่แล้ว แล้วกล้าเหล่านี้ก็เติบโตกลายเป็นกาแฟของเชียงใหม่เชียงราย ที่คุณธนบดีไปเอามาใช้อะค่ะ
อ๋อใช่
คือมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเดียวกันก็คือทางเราเริ่มต้นกล้ากาแฟจน
กลายเป็นเรื่องเดียวกัน
มีคนมาสานต่อ
กลายเป็นกาแฟ ให้คุณธนบดีได้สานต่อ คือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะมันเป็นวง
จ้ะ
อ๋อ
วัฏจักรที่
วัดโพธนาราม
เป็นเรื่องเดียวกันนะเจ้าค่ะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ
ไม่ใช่คนแปลกหน้าเลย
มาเจอโดยอัศจรรย์
เออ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 
ไม่ได้คนแปลกหน้าเลยนะเจ้าค่ะโยมก็เลยเนี่ยเจ้าค่ะว่า
วัดโพธนาราม search ใน Google เจอ
แล้วมันก็จะไม่ได้จบแค่นี้ แต่มันก็จะคง
ใช่
วนต่อไปตราบใดที่พระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ใน จักรวาลนี้
จ้าโอ
ไม่ค่อย้มีนะมันเป็นสายนิกายทางเหนือนะ
ยสาธุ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 
ผู้มีบุญผู้มีทรัพย์
รูปหนึ่ง
อืม
รูปผ้าแดง
บารมีท่าน
จ้า
ผ้าสีแดงใช่
แต่ทรัพย์ที่โยมได้เนี่ยก็คือแม่พระธรณีเป็นผู้ให้
มหานิกาย
มีผู้บอกโยม
อ่า
สายพม่า
ว่า เอาเงินเอาทองมาจากไหน บอกว่าเงินทองเหล่านี้ก็คือธาตุดิน
คล้ายกับวัดกงอ่ะ วัดกงเหมือน
ก็มาจากแม่พระธรณี
กงหน้า
โยมยืมแม่พระธรณีใช้อยู่
ผ้าแดง จีวรแดง
แล้วก็บอกแล้วคุณจะคืนเมื่อไหร่บอกคืนตลอด ยืมปั๊บคืนเลย
อืมอืม
ก็คือเอามาทำบุญทำกุศล ก็จะกลายเป็นดอกผลและอุทิศถวายเพราะฉะนั้น
ใช่
ถวายพระแม่ธรณี
แม่พระธรณีไม่เคยทิ้งโยมเลยเจ้าค่ะ
อืมอืม ใช่ใช่
ฮะโยมได้มา100ต่อไปก็ได้เป็น500เท่าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากโยมผู้ซึ่งเกิดมาจากศูนย์ จนบัดนี้โยมสามารถที่จะกล้าทำโครงการที่ผู้ใหญ่บอกว่าคำว่าไม่อั้นปรากฏได้
วันนี้ถวายดอกบัวสีชมพูพระแม่ธรณี
วันนี้นะ
อย่างใจอยากท่านอยาก
เออเออ
ค่ะ
ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากทำ
อยากทำ
ค่ะ แล้วบุคคลสำคัญที่จะช่วยนะคะ ก็คือดร.พัชริน
ได้
นะคะค่ะแล้วก็คุณ หน่อยที่จาก ตั้งแต่ครอบครัวเขาเริ่มตั้งแต่ที่เชียงใหม่ถึงเสมอ เพราะข่าวต่อไปจากนี้จะเป็น วาระของพญาครุฑแล้ว
แต่เมื่อก่อนเนี่ย ดูในเรื่องคำคัมภีร์ที่หนังสือนะ
จะสามัคคี
ของจริง
อ๋อไม่เป็นไรเจ้าค่ะสุดได้ในช่วงที่ต้องมาทำงานถวายพระอุปคุตได้จริง แล้วไม่ได้ทำธรรมดาทำเพื่อฟื้นฟูแล้วมันแตกทันทีเลย เพราะว่าพอปกยอได้ยินไม่ว่าปกยอพม่าปกยอไทยขอด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นครัวที่นี่จะต้องเป็นหนึ่งเดียว คุณจะต้องเข้มแข็งและเป็นตัวกลางเลย ถ้าคุณจะทำสามเรื่องของคุณ แต่ถ้าใครจะหนึ่งเดียวมาเอาฉันตรงนี้หนึ่งเดียว แล้วพี่จะ support ให้ตกลงนะคะ ขอให้พระเดชพระคุณได้เป็นพยานว่าเอาไหนบอกครัวหนึ่งเดียวแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะแต่มันต้องหนึ่งเดียวอย่างวัดต้องมีครัวเดียวถ้าวัดมีแม่ชี10ครัว10แตก
จ้าจ้า ต้องหนึ่งเดียว
ใช่ไหมเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นต้องพระต้องครัวเดียว
ครัวเดียว ต้องครัวเดียว
ฉันรวมยิ่งดีทำที่สำหรับทานอาหารเลยถ้าใครจะกินตรงนี้ฟรีแต่ถ้าตรงอื่นอยากทำไปทำเอาเอง
ใช่
นะคะทางใครทางมัน
พ่อ พ่อแม่ลูก
เจ้าค่ะ
ต้องกินข้าวหม้อเดียวกัน
ที่เดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเอามารวมเป็นหนึ่งเดียวให้ได้